น้องเติ้ลทัศนพลอินทรภูวศักดิ์ชายผู้พาธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามซิลเวอร์สโตนกับรายการ Formula ทรี มาทำความรู้จักกับน้องกันนะครับ ทัศนพลอินทรภูวศักดิ์หรือน้องเติ้ลเกิดในครอบครัวธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์โดยตรงครับ เป็นทายาทของ เอ เอ เอส Auto Service ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายปอร์เช่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เป็นลูกชายของคุณวุฒิกรอินทรภูวศักดิ์หรือคุณเตอะซึ่งคุณพ่อผ่านประสบการณ์แข่งขันรายการระดับโลกมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จี ที World Challenge Asia หรือ จี ที สาม Thailand Super Series ทำให้น้องเติ้ลสืบทอดสายเลือดนักแข่งจากคุณพ่อมาเต็มๆเลยนะครับ น้องเริ่มจากการแข่งขันโกคาร์ทก่อนจะก้าวสู่ระดับนานาชาติอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันน้องอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับ แถมน้องหล่อมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นน้องเติ้ลก้าวเข้าสู่ Formula โฟร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด น้องเติ้ลเปิดตัวใน Formula โฟร์ ยู เอ อี Championship กับทีม Excel Motorsport หมายเลข สิบสี่ จบฤดูกาลด้วยอันดับ ห้า Overall และอันดับ สาม รุ่น Rookie ถือเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาน้องขยายเส้นทางไปสู่ระดับยุโรปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าสู่รายการ Formula โฟร์ British Championship ร่วมกับทีมคาริน แสดงถึงการเปิดตัวในเวทียุโรปอย่างเป็นทางการ ด้วยเวลาอันรวดเร็วน้องเติ้ลขยับขึ้นมาใน Formula ทรี ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรก ขับให้กับทีม เอ ไอ เอ็กซ์ Racing และทำผลงานน่าประทับใจอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบห้า ย้ายไปสังกัดทีม Campos Racing เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลเต็มใน Formula ทรี นะครับ และล่าสุดในการสร้างประวัติศาสตร์ความสำเร็จวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ธงชาติไทยโบกสะบัดที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษ น้องเติ้ลสามารถคว้า pole และคว้าแชมป์ Sprint Race ใน Formula ทรี ได้ ทำให้น้องเป็นนักแข่งไทยคนแรกที่ทำได้ในระดับ Formula ทรี นะครับ น้องสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในระดับสากลได้อย่างเต็มภาคภูมิเลยครับเพื่อนๆ ต่อจากนี้ประวัติศาสตร์จะจดจำน้องในรูปแบบไหนไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้คือประตูแห่งการพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลก ได้เปิดต้อนรับน้องอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ กองเชียร์คุณภาพอย่างเราก็อย่าลืมช่วยกันเชียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเอนโซ น้องเติ้ลหรืออเล็กซ์อัลบอนก็ตาม มีธงชาติไทยช่วยกันเชียร์เข้าไว้ เป็นพลังให้กับนักขับของเรานะครับ